สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มา มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดจ้าพี่น้อง แกงเห็ดถ้วยหนึ่ง เห็ดหยังนี่อ้าย เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองหรือว่าเห็ดฟางนะคะทุกคน นี่ติล่ะ มื้อนี้ได้กับข้าวเป็นเมนูแกงเห็ดนี่ล่ะค่ะ มา กินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวซิมแกงเห็ดก่อนเลย ดอกเห็ดขาวๆ พี่น้อง หอมน้ำย่านาง แซ่บ เห็ดเผาะตัวนี้บ่แม่นเห็ดเฟือง บ่แม่นเห็ดเฟืองเนาะ เห็ดเผาะดอกขาวๆ พี่น้อง เบิ่งติล่ะ กินกับข้าวฮ้อนๆ ใส่ฮอดลูกโดด ลูกโดด ข้าวฮ้อนๆ เข้ากันดีคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า ไผบ่ทันกินข้าว มากินข้าวนำกันจ้า แซ่บ นึกว่าแม่นเห็ดเฟืองเนาะ บ่ได้เฮ็ดเองพี่น้อง พี่สาวเอาให้มา เบิ่งติล่ะดอกเห็ดขาวจูนพูนอยู่ ดอกเห็ดเผาะ อันนี้อิหยังนี่ อันนี้คือหยัง นี่แหมที่มันอันนี้ขาวๆ แหมอ้าย ขาวๆ นิ่มๆ แหม อีหลอกบ่ เขาเอิ้นอิหยัง หิวข้าวพี่น้อง บ่ได้กินตั้งแต่เมื่อคืน เดี๋ยวยังสิมีเมนูอีกต่อไป กล้วยบวชชีพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ กล้วยหวีละ 25 บาท หวีบักใหญ่เลย ไปซื้ออยู่ตลาดมา หวีบักใหญ่ ดอกเห็ด ยำมันสิกรุบกรุบ กับข้าวบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง กินส่ำที่มีนี่ล่ะ เดี๋ยวก็เบิดก่อน เอาบ่หิวบ่
หิวคือกัน
อ้ายจะเฮ็ดให้มันแล้วเลยเหรอ ซดน้ำย่านางก่อน ใส่ฮอดผักขาพี่น้อง หอมผักขา หอมผักอีตู่ แกงเห็ดบ้านๆ เฮา ตักคำบักใหญ่เลย เพิ่นใส่ใบอิหยังมันคือส้ม เฮ้ยเธอ ใส่ใบอิหยังก่อนมันคือส้ม
ใบส้มติ้วอะ
แกงใส่ใบบักติ้ว ใบส้มติ้ว ส้มแบบพอดีอะ คันแกงใส่ใบส้มติ้ว กำลังพอดีแซ่บ เห็ดเผาะ ลูกโดด ใส่ฮอดลูกโดดเด้ เอาใส่ก่อน เผ็ดลูกโดดแล้วบัดนี้ เผ็ดลูกโดด อิ่มแล้วพี่น้อง ทุ่มพอดีเลย ขนมหวาน อันละ 10 บาท บ่ฮู้ว่าเอิ้นขนมหยังอันนี้ กินเป็นอย่างเดียว เดี๋ยวแกะก่อน หน้าตามันเป็นแบบใด อ๋อ เขาเอาไปปิ้ง ขนมอิหยังก็เขาเอาไปปิ้งนะ เหนียว แล้วก็มีกล้วย ก็มีกล้วยไว้ข้างใน ก็ห่อแล้วเขาเอาไปปิ้งนะ บ่ค่อยมัก อีกสองอันเอาไว้ให้พ่อบ้าน ตอนนี้พ่อบ้านกำลังเฮ็ดกล้วยบวชชีอยู่พี่น้อง ไม่ค่อยชอบ มันหวานเกินไป อิ่มแล้ว อันนี้เขาเอิ้นขนมหยัง สังขยา อันนี้ก็อันละ 10 บาทเด้ สมัย 10 บาท อย่างละ 10 เบิดทุกอัน เผ็ดลูกโดด แสบท้องจ้าๆ เลยไป กินขนมหวานแล้วก็บ่เซา เราสิลองชิม ลองชิมสังขยาเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ทรงคือสิหวานแฮง หวานแฮง เบิ่ง มา ชิมเบิ่ง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสังขยา มา 10 บาทจ้ะ อันนี้บ่หวานปานใด ได้อยู่ อันว่าหันหวานแฮงโพด พอแล้ว คือเห็นแล้วไหม
เดี๋ยวเนี่ย กล้วยมันต้มสุกแล้วเนี่ย
กล้วยบวชชีพี่น้อง ฮ้อนๆ เลย ฮ้อนนี่ ต้องเป่าดิ เบิ่ง กล้วยบวชชีเฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง อุ้ย หอม หอมหวานมัน นัวๆ แซ่บ ผ่าน ผ่านทุกอย่าง
เฮ็ดกินดี